คุยด้วยสิคะ น่ารัก สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ มัดจุกมัดใจ ไอ จี ต่อน่ารักเกินปุยมุย เต้ายูสองจุกน่ารักมากครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงป้ารัตนา ทำไม่เป็น ทำไม่ ผมพยายามก๊อปอยู่นะ ผมทำไม่ได้จริงเสียงป้ารัตนา มันเป็นคำหยาบด้วยแหละ เรามาพูดในไลฟ์ไม่ได้ด้วยแหละ วันที่ห้าว่างไหม ได้ครับพี่หมู ไว้เจอกันนะครับ สมาย hello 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 แมวเหมียว ตามทุกช่องทาง สวัสดีครับ วันนี้รายอของอิสลามพี่ยู พี่โนดมาแล้ว พี่โนด เป็นตำรวจด้วย มากับเพื่อนหลายคนเลย